วันนั้นเราตกตกได้กูเราเลยอะ
<laughs>
นะตรงนั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คลิปนี้ก็เดี๋ยวพามาเที่ยวตกปลากันนะครับ ก็เป็นหมายสามแยกนะครับสามแยกออกจากบ้านมาไม่ไกลนะครับ บ้านเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ออกมาตรงบริเวณสามแยกครับทางนู้นออกทะเลใหญ่นะครับนี่ ทางนี้ก็เป็นคลองออกไปชนกับทะเลเหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ ช่วงบ่ายๆใกล้จะเย็นนะครับได้เรื่องหรือเปล่านะครับคลิปนี้ฮะ ช่วงนี้นี่ฝนตกเยอะนะครับ น้ำก็ออกจากจืดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า หั่นเยอะเลยหลายๆชิ้นเลย หั่นไม่ต้องชิ้นใหญ่มากหรอก
มาตัวนี้
ฮะ
มาตัว
เออเนี่ยตัวหนึ่งหั่นใส่สี่ชิ้นก็ได้
ตรงนั้นตกได้กูเราด้วย อยู่ตั้งแต่ตรงนั้น โน่นเวียงมานี่โดนกูเรา ตัวเล็ก
อ่ะเหยื่อยังเหยื่อเผื่อด้วย
หั่นเตรียมหลายๆชิ้นเลย
เออ
หั่นเถอะ
ใช่ป่ะเหมือนมีปลาตอดนั่นน่ะใช่ป่ะเหมือนมันตอดอยู่อะ เดี๋ยวเพิ่งมามันยังไม่กินเลย
อืม ลูกปลาต่อ
เออ อยู่เปล่า
ยังไม่ต่อ
อยู่เปล่า
อย่าบอกนะปูอ่ะ
ฮะ
อย่าบอกนะปูอีกแล้วอ่ะ
ค่อยๆหมุนเนี่ยค่อยๆหมุนมา มันยังหน่วงอยู่ป่ะ
อยู่อยู่ ไม่หลุดอีกแล้ว
อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ติดนะเพื่อนๆครับ อยู่เปล่า
อยู่อยู่
อ่าเอาแล้วช่วยกันนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับปลาอะไรนะครับ
จะบอกนะ
ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ปลากดนะครับเพื่อนนี่นี่ปลากดคิลิงนะครับ
โอ้
นี่นี่ปลากดคิลิงมาแล้วครับ เออ ถุงถุงอ้วนอยู่ในนั้นอ่ะ สวยแล้วนะครับนี่ อืมมัดเลยแม่มัดห้อยไปเลย ไม่ต้องคล้องบนก็ได้ มัดปลายห้อยไปพอแล้ว เนี่ยมัดแค่นี้ก็ได้อยู่แล้วเนี่ย อ่ามีตอดนะเพื่อนๆครับนี่คันนี้มีตอดนะครับ ตอดหนึบๆนะครับนี่ ยังกัดไม่เต็มนะฮะ ยังมีตอดยิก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 อยู่นะครับเพื่อนๆครับ ยังกัดไม่ติดนะครับ อ่าติดนะครับเพื่อนครับ โอ้มาอีกแล้วครับนี่ ปลากดคีลิงนะครับ ตัวเสมอเสมอกับตัวเมื่อกี้นะฮะ ประมาณสองขีดนะครับได้ฮะ เหยื่อหมดแล้วมั้ง ยังยัง <laughs> ใช่เปล่า ปลาหรือขยะ
ยังไม่
อยู่เปล่า อ่าช่วยอีกแล้วนะครับเพื่อนครับ อยู่เปล่า <laughs> น้องตังบอกอยู่นะครับ อยู่นะอันนี้ ปลาอะไรครับ ค่อยหมุนค่อยหมุน ไม่ต้องดึงแรงมาก
ปรากฏ
อ่าคีริงมาอีกแล้วนะครับเพื่อนครับ ตัวเสมอเสมอนะครับตัวเท่าแขนเท่าแขนนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ เหมือนมีตอดนะครับเพื่อนครับนี่ ตอดเปล่าคันนี้ตอดด้วยเปล่า
ต่อแล้วนะ
เออ
ค่อยๆวิ่งมา
ให้มันติดดีก่อนดิ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ไอ้ปลาบูขาวนะเพื่อนครับนี่ ยกหน่อยยกหน่อย ไอ้
อันนี้ก็เอา
ฮะ
นี่ก็เอา
ติดเปล่า เนี่ยคันนี้มันก็หนึบๆนะครับเพื่อนครับนี่ ตอนหนึบๆอยู่หลายที่นะครับ บางทีก็เป็นพวกปูนะครับเพื่อนปูทะเลลูกปูมันกินนะฮะ ติดป่ะ <laughs> เหยื่อหมดไปแล้วมั้ง นั่น นี่ครับปูจริงๆเลยครับเพื่อนนะเนี่ย สายขด ขดเป็นรอยเหมือนก้ามหนีบนะครับเนี่ยเป็นข้อข้อข้อเลยนะครับ ปูกินจริงๆฮะ บางทีนี่หนีบสายขาดตายเบ็ดขาดไปเลยนะครับเหลือแต่สายหน้านะฮะ เอาเหยื่อหน่อย
เดี๋ยวเหยียบสกาย
ไม่หันแล้ววะ
จับไหม
เดี๋ยวเอกแป๊บนึงดิ มาเอาเหยียบอีกหน่อย น้ำกำลังวิ่งเนี่ยเดี๋ยวรอ น้ำลงแป๊บนึง
พอไม่มีตัวแล้วก็กลับ
เออ
เอาเตรียมไว้ตัวนึง
อยู่เปล่า อยู่ว่าฉวยอีกแล้วนะครับเพื่อนครับ อ่าดูลีลาการเยอะนะครับ น่า ปลาอะไรนะครับ ลุ้นกันนะครับ โตไหม อ่ามีน้ำหนักอยู่นะครับโอ้มาอีกแล้วนะครับคีริงนะครับ อ่าตัวเท่าแขนเท่าแขนน้องพอดีนะฮะ นี่
อ๋ออีกนิดเดียวเองอะ พุ่ง
เอา ไอ้เรียบร้อยนะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับตัวสวยๆฮะ แม่ฉวยอีกแล้วนะครับเพื่อนหมานจริงๆนะครับนี่น้องตังนี่ ของผมนี่ยังนิ่งนิ่งอยู่เลยนะครับจอดสนิทฮะ ของน้องตังนี่ฉวยดีนะครับหมานน่าดูเลยครับคลิปนี้ มาอีกหนึ่งนะครับ ปลาอะไรนะครับ โอ้ขี้ลิงอีกแล้วครับเพื่อนแม่ไซส์เสมอเสมอกันเลยนะครับ ตัวเท่าแขนเท่าแขนน้องนะฮะยกหน่อย เอ้ เอาเลยแก้เลย แหมได้กับข้าวมื้อใหญ่แล้วนะครับเจอไปห้าหกตัวเลยฮะตัวสวยๆครับเท่าเท่าแขนนะฮะ อุ้ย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 ช่วยอีกแล้วช่วยอีกแล้ว คันแดง ติดหรือเปล่ายังไม่ติดหรอมั้ง เดี๋ยวไว้ก่อนดิ มันยังมันยังไม่ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่ออีกแล้วต่ออีกแล้ว <laughs> ยังมีต่อเรื่อยๆนะครับเพื่อนครับ น่าจะโดนขยะไปแล้วนะครับคันนี้ฮะ อุ้ยปูครับเพื่อนปูปูปู ปูปูปูนี่ครับนี่ครับปูดำครับนี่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 เห็นไหม นี่มันจะมาลักษณะนี้ครับเพื่อนฮะ เนี่ย กินเนิบๆนิ่งๆนะฮะนี่อันนี้นี่ตาเบ็ดคล้องก้ามมาเลยครับนี่ไม่ได้เข้าเนื้อเข้าอะไรเลยนะฮะ ของก้ามมานะครับ นี่ ฮ่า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  หลุดแล้วครับ
ไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนั้นไป ไปแล้ว
อ่ากุ้งไว้หน่อยลูก
วันนั้นไปสองชั้นตกตกได้ปูตัวโคตรใหญ่ ปูกิน
นี่นี่ครับเพื่อนครับนี่คันเขียวเนี่ยสายเขียวเนี่ยเริ่มจะมีหนึบหนึบอีกแล้วนะครับนั่น
ปูบ่
ไม่ติดเหรอ
ฮะ
ไม่ติดเหรอ
ดึงเบ็ดออก เบ็ดออกอะ
อ่า สวยแรงด้วยครับเพื่อนครับดอกนี้ไม่ติดนะครับนี่เมื่อกี้ เหยื่อหมดเปล่าเอาขึ้นมาดูดิ
ไม่น่าหมด
ล่ะ อ่า กระชากแรงด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ฮะ
ท่าโคตรแรงเบ็ดออกกิ๊ก
นี่ฉวยอีกแล้วครับ อยู่เปล่า <laughs> อ่าคลิปนี้นี่หมานจริงๆนะครับน้องตังนะครับ โอ้ คีริงอีกแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าตัวเสมอเสมอมาอีกแล้วนะฮะ โอ้ย ได้เลยนะครับเนี่ยแกงส้มหม้อใหญ่แล้วนะครับเนี่ยโอ้ยระวังระวังเออระวังลื่น นี่ โอ้ ชุดนี้ได้แล้วนะครับนี่
ดูดิเอาเอา
ท่าไหน
ปู
ขยะหรือเปล่า
ค่อยๆ ปูคือตัวที่สองอะ
ขยะหรือเปล่าแรงนะนวงนวง <laughs> กิ่งไม้
แล้วเหยื่อก็หมด
อย่าหมดด้วย
ไม่อยู่อ่ะ
ดูเอา
ไม่
แหมฉวยแรงอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
ต้องกายชนและสายหย่อนแล้ว
<laughs> ฉวยแรงนะครับเลย ไม่ติดนะฮะ
ไปอะไรตรงนู้น ใครเอาไคชนติดเบรกให้แน่นสายหย่อน โอเค
อยู่เอา <laughs> อยู่เปล่า นี่เพื่อนครับฝนตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ อ่าฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่านะครับคลิปนี้นะฮะนี่อยู่กับน้องตังนะครับ มือหมานเลยนะครับคลิปนี้ตกได้อยู่คนเดียวนะครับนายยกปลาโชว์หน่อยเร็ว <laughs> นี่ ปลากดคิลิงนะครับนี่ตัวเท่าแขนเท่าแขนนะครับ แกงส้มหม้อใหญ่ๆนะครับ แจ๋วเลยนะครับ นี่
ลุกตกแล้ว
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝนตกแล้ว
ตัง